หนูจะดูอันใหม่หนูก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้หนูก็ดู
มาแล้วแต่เต้นจ้า
สัตว์ประหลาด ทวด ใช่ไหม
มีกีจ้า
อืม
Baby shark baby shark อันนี้หมวกเร็วไปหมวกไปให้เพชรเร็ว
เอาแบ่งให้น้องด้วยนะลูกให้น้องเล่น
หมวกเพชรเอาเพชรเอาหมวกไปใส่เร็ว
โอ้ได้เลยดีๆนะเอาไว้จุ๊บ
อืม อืมอืม
ทำอย่างไปทำให้ทุกคนก่อนทุกคนก่อน
จะซ่อมจะซ่อมเก้าอี้โอ้ ซ่อมเก้าอี้เอาให้แม่ลุกขึ้นก่อน โอ้โหบุญหนึ่งเลียแอน โอ้โห โอ้โห โอ้ยสร้างเพชร
อาทุ่มจะไปนอนแล้วนะ Let it go
โรงเรียนละของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนอันนี้ของหนูใช่ไหมนี่
หมวก
ขยันมุกด้วยดิ
แอน แอนนี่ของ
มีอันเดียว ไม่ของใคร
เจ๊ใจมุกให้เลย
ไม่ใช่ ของพ่อบอยมั้ง ของพ่อบอย ไม่มีของใครมานี่นี่ โรงเรียนละของเราน่าอยู่
ว้า
คุณครูใจดีทุกคน
แต่แต่ไป ไปทำบ่ออีก
เด็กๆแล้วก็ไม่ซุกซน อะไรคะ เราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน
จะมี
แต่ว่าเป็นหนังสือไม่ต้องของมีเหมียวหรอนี่
พี่จัดเหรอว้ายพี่จัดไม่ได้เลย
ป้ากินน้ำมาเลยสิ
ให้ตกใจทีหมด
กินให้หมด
อ๋อกินแล้วมันจะง่วง
ของเก๋ไหนของเก๋
มันเป็นยา
โดนนี่ของเก๋แต่นะนี่ของไว้นี่ไง
โอ้ขอบคุณค่ะ
ของเก๋นะ
จ้า ตัวนี้มาให้ยาย
แม่บอกได้แบบนี้ยายของเพชร
นี่ไงของเพชร
กินด้วยนะ
อ่า
นี่ของพลอยนะ นี่ของเพชรนะ
นี่ของแม่
นี่ของแม
ขอบคุณค่ะ
่
ยายไปกินด้วยเลย ไม่ถือ เอาไปที่กินเอ๊ะอะไรจูจูตา กินดูจีปีโป้
เออ
ปีโป้
อร่อยสุดๆนะ
เนี่ย
นี่ให้ยายเหรอคะ
ปีโป้นะ
ค่ะ กินอย่างนี้เหรอคะ นี่เหรอ
นี่นี่นะ
กินอร่อยมากเลย สั่งยังเนาะ
ไออีกแล้ว
ไอที่ข่อยสิสั่งยังเนาะมันเนาะ
เย็นมาก เย็นมาก
เย็นมาก
เย็น เย็น
ค่ะ
เออ
อุ้ยเย็นจริงๆอ่ะ
เลยเอาไป
พรุ่งนี้แม่
ของแก
พรุ่งนี้แม่เหมียวพาไปขัดอันนี้ดีกว่า ขัดตีนแตก
อืม
อ๋อพรุ่งนี้ไม่อยู่มะรืน
ใครมาท่องด้วยวะ นี่ดูนี่นี่นี่
โอ้ ย
เฮ้
นี่ไง
ใช่ใช่หมดหมดเลยแล้ว
นี่ไงน็อตหนูหนูก็เอาขันน็อตใส่นั่นสิลูกค่ะมันมันมีรูอยู่หนูเอาน็อตใส่ ใช่นั่นแหละเออ ยกขึ้นยกขึ้น เออยกขึ้นหนูก็ใส่อย่างนั้นแหละหมุนหมุนสิคะ หมุนหมุนอ่าหมุนหมุน
แต่นั่นหมุนได้
หมุนได้
มันหมุนไม่ได้
หมุนยังไงหนูก็หมุน
ของแม่
เนี่ยอย่างเงี้ยหมุนขวา
ขอบคุณค่ะ
นี่ไง นี่ไงหนูหมุนไปทางเนี้ย
ปิดก่อนเดี๋ยวมันหก
หมุนไปทางนี้หมุนมาทางนี้หมุนทางนี้หมุนทางนี้
อ่ะเอาใส่ตะกร้า
เออหนูเอามาอีก เห็นไหมเห็นไหม
พี่แตนขนมมาแล้ว
จ๋า เอาไม่ใช่น้ำเหรอคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อร่อยมากเลย กินหน่อย แม่ไปนอนนะ
หนูง่วงยัง
เนี่ยพอท่านไหนอีกอย่างอยู่
อันนี้มันคือน้ำ
เมื่อปีเมื่อเดือนเมื่อวันไปอีกแล้ว
กระเป๋า
อันนี้ก็คือน้ำนะ
อ๋อมันเป็นแค่มันเออมันใส่น้ำแบบ
ยังไงว่าปีใหม่
คือแค่น้ำอันนี้มันคือแค่น้ำกระเป๋า
เนี่ย เหรอแก้วน้ำกระเป๋าเหรอคะไหนยายดูสิลูก
เนี่ย
ไหน
แค่น้ำกระเป๋า
ออกออกยังไงอ่ะ
จ้ะ
แล้วมันเออ
อ๋อออกอย่างนี้เหรอคะ
นี่นี่
พลอยไปปิกนิกเห
อ๋อ
อันนี้มันคือ
รอ
อ๋อ
น้ำเด็ก
อ๋อ
วด
ตู้เย็นอย่างนี้เหรอคะ
กระเป๋าก็เลี้ยงดูกล่อง
เหรอ
การ์ตูนใน
อ๋ออยู่ในการ์ตูนไงโอ้ก็ยายก็ไม่เห็นเนาะ
เนี่ยนี่เห็นการ์ตูนตัวไหน
เหรอ
แค่หัวขาโก
อ๋อ
คน
เนี่ยที่ได้ล่างตัวหมด
แค่หนูพี่นะคะลูกค่ะ
อ๋อเป็นคาร
โอ้ ดูเจ๊พลอยดูเจ๊พลอยทำอะไรน่ะโอ้
อ๋อ ซ่อมอะไร
แม่เอามามา
วาย ไม่ไล่หรอก เก็บ
เออเออ เฮ้ย ทำไม